สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษา EP ที่ 12 นะคะ วันนี้ครูยี่จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
เด็กๆคะจากเพลงเมื่อกี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของอะไรคะ อวัยวะภายนอกนะคะ เราจะมาทบทวนในเรื่องของอวัยวะภายนอกนั่นเองนะคะ อวัยวะภายนอกเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ EP ที่1นะคะ แต่ครูยี่กลัวนักเรียนลืมนะคะ ก็เลยนำมาทบทวนความรู้ให้นักเรียนนะได้ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อวัยวะภายนอกนะคะที่เราจะเรียนนะคะใน EP นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะลักษณะหน้าที่ของอวัยวะภายนอก อวัยวะต่างๆนะคะของร่างกายเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะคะก็คืออวัยวะภายนอกใช่ไหมคะ อวัยวะภายนอกของร่างกายที่เรามองเห็นแล้วก็จับต้องได้นะคะอย่างเช่นผิวหนังมือเท้าดวงตาจมูกปากผมเนี่ยค่ะก็จะเป็นอวัยวะภายนอกของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะอวัยวะภายในนะคะอวัยวะภายในก็คืออวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายที่เราไม่สามารถมองเห็นนะคะแล้วก็ไม่สามารถจับต้องได้นะคะอย่างเช่นหัวใจปอดตับไตกระเพาะอาหารนะคะอวัยวะทั้งสองส่วนนี้มีความสำคัญมากนะคะนักเรียนเพราะว่าทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะหากเราไม่มีอวัยวะทั้งสองส่วนทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยเราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ตำแหน่งของอวัยวะภายนอกนะคะได้แก่ ศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ จากนั้นก็จะเป็นดวงตานะคะจมูกปากนะคะ หูนะคะมือแขนขาแล้วก็เท้านั่นเองนะคะ ลักษณะแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ อวัยวะทุกส่วนเนี่ยมีความสำคัญนะคะนักเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีชีวิตอยู่แล้วก็เจริญเติบโตได้ตามปกตินะคะอวัยวะภายนอกที่สำคัญนะคะก็จะมีลักษณะแล้วก็หน้าที่ดังนี้เลยนะคะ หนึ่งนะคะก็คือผมนะคะผมเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆนะคะขึ้นปกคลุมศีรษะนะคะเส้นผมเนี่ย จะช่วยป้องกันหนังศีรษะนะคะไม่ให้กระทบกระเทือนนะคะช่วยป้องกันความร้อนหรือ ความเย็นให้กับหนังศีรษะด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยให้เกิดความสวยงามกับร่างกายใช่ไหมคะผู้หญิงหลายๆคนก็จะมักไว้ผมยาวใช่ไหมคะดูแลเส้นผมเป็นอย่างดีส่วนผู้ชายก็จะไว้ผมสั้นใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็คือตาดวงตาของเราเนี่ยก็จะมีสองข้างนะคะในลูกตาก็จะมีตาขาวแล้วก็ตาดำนะคะที่ขอบตาบนและขอบตาล่างก็จะมีขนตาเส้นเล็กๆนะคะขึ้นเรียงอยู่นะคะตาม หน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะขนตามีไว้เพื่ออะไรนะคะก็คือมีไว้เพื่อป้องกันนะคะเศษฝุ่นนะคะที่จะเข้าสู่ดวงตาของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะก็คือหูนะคะนักเรียนหูของเราเนี่ยก็จะมีสองข้างนะคะอยู่ข้างศีรษะทั้งด้านซ้ายหนึ่งข้างด้านขวาหนึ่งข้างนะคะหูก็มีไว้สำหรับฟังเสียงต่างๆนั่นเองนะคะเสียงที่เราได้ยินก็คือเกิดจากหูของเรานั่นเองนะคะ4นะคะก็คือจมูกนะคะจมูกก็จะมีรูปร่างคล้ายกับผลชมพู่นะคะใครเคยทานชมพู่เอ่ย จมูกก็จะคล้ายๆกับชมพู่นั่นแหละค่ะตั้งอยู่กลางใบหน้านะคะจมูกทำหน้าที่หายใจแล้วก็ดมกลิ่นต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ5ก็คือผิวหนังของเรานั่นเองนะคะผิวหนังเนี่ยเป็นแผ่นหนังห่อหุ้มทั่วร่างกายเลยนะคะสีผิวหนังแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่นผิวขาวผิวเหลืองนะคะผิวดำผิวหนังทำหน้าที่ห่อหุ้มร่างกายนะคะรับรู้ความรู้สึกร้อนหรือเย็นแล้วก็ป้องกันอันตรายด้วยนะคะเด็กๆไม่ให้เกิด ขึ้นกับอวัยวะภายในนะคะช่วยปกป้องอวัยวะภายในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ อย่างภาพนี้นะคะผิวหนังเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราร้อนหรือว่าเราเย็นนะคะ ต่อไปนะคะก็คือนิ้วมือนะคะมือแล้วก็นิ้วมือเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากปลายแขนนะคะมีสองข้างแต่ละข้างก็จะมีนิ้วมือทั้งหมดกี่นิ้วคะลองนับดูซิมีนิ้วก้อยมีนิ้วนางมีนิ้วกลางมีนิ้วชี้แล้วก็มีนิ้วโป้งนะคะมีทั้งหมด5นิ้วนั่นเองนะคะ มือมีไว้ทำงานต่างๆนะคะใช้ในการหยิบจับแล้วก็ถือสิ่งของหรือใช้แสดงท่าทางต่างๆนะคะอย่างในภาพนี้นะคะก็จะเป็นการใช้มือในการทำอาหารทำกับข้าวนะคะ ต่อไปนะคะ7ก็คือเท้าแล้วก็นิ้วเท้านะคะ เท้าแล้วก็นิ้วเท้าเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกายนะคะมีสองข้างนะคะมีนิ้วเท้าข้างละ5นิ้วเหมือนกันนะคะ เท้าช่วยให้การเคลื่อนไหวไปยังที่ต่างๆได้สะดวกแล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยทรงตัวได้นั่นเองนะคะ8นะคะก็คือเล็บนะคะเล็บเป็นส่วนที่แข็งอยู่ปลายสุดของนิ้วมือแล้วก็นิ้วเท้านะคะมีหน้าที่ป้องกันนะคะไม่ให้ปลายนิ้วได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บนั่นเองนะคะ 9นะคะก็คือแขนแล้วก็ขานั่นเองนะคะ แขนแล้วก็ขาเนี่ยเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากลำตัวมีอย่างละสองข้าง แขนและขามีไว้สำหรับให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้สะดวกนั่นเองนะคะ ในภาพนี้ก็จะเป็นแขนและก็ขาช่วยในการเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูลักษณะหน้าที่ของอวัยวะภายในช่องปากกันบ้างนะคะ ช่องปากเป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากริมฝีปากของเรานั่นเองนะคะ มีอวัยวะ ได้แก่ปากลิ้นฟันแล้วก็เหงือกนะคะ อวัยวะในช่องปากเนี่ยมีลักษณะแล้วก็หน้าที่ดังนี้เลยนะคะ หนึ่งนะคะปากนะคะเป็นเนื้อสีแดงอมชมพูประกบกันนะคะ ใช้รับประทานอาหารแล้วก็พูดคุยนั่นเอง 2ลิ้นเป็นแผ่นเนื้อหนาอยู่ในปากมีสีแดงอมชมพู ลิ้นมีหน้าที่รับรสชาติอาหารแล้วก็คลุกเคล้าอาหารในปาก และช่วยให้ออกเสียงพูดได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ 3ฟันมี2ชุดคือฟันน้ำนมมี20ซี่และฟันแท้มี32ซี่ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดและช่วยรักษารูปหน้าให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปเหงือกนะคะเหงือกเป็นเนื้อสีชมพูนะคะห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่ทำหน้าที่ยึดเกาะรากฟันไม่ให้ฟันโยกนั่นเองนะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะในการทบทวนเนื้อหานะคะ เรื่องของอวัยวะภายนอกนะคะนักเรียนก่อนจากกันนะคะครูก็มีเพลงนะคะเป็นเพลงที่เปิดต้นคลิปนะคะมาให้นักเรียนได้ร้องตามนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา